รู้หรือไม่ว่าทำไมเราต้องฝากไข่ ดีค่ะ แพทย์หญิงอาทิสา วศินารมณ์ค่ะ เนื่องจากผู้หญิงเนี่ยมีไข่ที่มีจำนวนจำกัด แล้วก็จะลดลงตามอายุที่เพิ่มขึ้นทั้งในแง่ของคุณภาพและปริมาณ การฟรีซไข่ก็เลยเข้ามามีบทบาทเพื่อช่วยล็อกอายุของไข่หรือว่าคุณภาพของไข่ไว้ณอายุที่เราได้ทำการฟรีซไข่ไว้ค่ะ อายุที่เหมาะสมในการฟรีซไข่อยู่ที่อายุ สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด ปี โดยถ้ายิ่งฟรีซไข่ตอนอายุยังน้อยอยู่เนี่ยโอกาสที่จะได้ไข่ที่มีจำนวนที่เหมาะสมและคุณภาพที่ดีก็จะมีมากกว่าค่ะจำนวนไข่ที่แนะนำในการฟรีซส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณ ยี่สิบ ใบ โดยถ้าเกิดมาฟรีซที่อายุน้อยกว่า สามสิบห้า ปี อาจจะฟรีซอยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ใบ แต่ว่าถ้าฟรีซช่วงอายุมากกว่า สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด ปี อาจจะต้องฟรีซประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ใบค่ะ ขั้นตอนในการรักษานำให้มาประเมินเบื้องต้นก่อน เพื่อที่จะได้ดูปริมาณของไข่ว่าถ้ามีการกระตุ้นไข่เกิดขึ้นจะได้ไข่ปริมาณกี่ใบ แล้วก็การการกระตุ้นไข่เนี่ยจะเริ่มจากรอบเดือนวันแรกถึงวันที่สองของรอบเดือน มีการอัลตราซาวด์มีการตรวจเลือดก่อน แล้วก็มีการทำการกระตุ้นไข่โดยใช้เวลากระตุ้นไข่ประมาณ สอง สัปดาห์จนถึงการเก็บสุดท้ายนี้การฟรีซไข่ก็เป็นการสร้างทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งในกรณีที่ถ้าเกิดต้องไปแต่งงานตอนอายุที่มากขึ้น แล้วก็ลองพยายามตั้งครรภ์เองแล้วไม่สามารถตั้งครรภ์ได้ การกลับมาใช้ไข่ที่เราฟรีซไว้ตอนอายุยังน้อย ก็เป็นการเพิ่มโอกาสในแง่ของการตั้งครรภ์ในอนาคตได้ค่ะ